สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ลุงนะคะ ได้สั่งเนยถั่วนะคะของยี่ห้อภาวินีมาทานนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ พี่ลุงก็จะไปหยิบเทมเป้ที่พี่ลุงทำไว้แล้วนะคะ นี่ก็คือบ่มได้เป็นระยะเวลาประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นใยก็ขาวสวยขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปหั่นแล้วก็จะนำไปอบนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนค่ะ อันดับแรกพี่ลุงก็จะเอาเทมเป้ที่ได้นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะคะ ดูลักษณะของเส้นใยที่เดินอยู่ภายในเส้นถั่วแล้วก็จะเห็นว่าเป็นการเจริญเติบโตที่ดีมากเลยนะคะ เส้นใยเดินสวยเลยค่ะ แล้วก็ถั่วไม่หลุดล่อนนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาอบกันเลยนะคะ วันนี้พี่ลุงก็จะใช้เตาอบฟิลิปนะคะ มาอบเทมเป้ค่ะพี่ลุงก็จะตั้งอุณหภูมิไว้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศานะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการอบประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเลยค่ะ อ้าว สำหรับวันนี้ก็คือใช้ สองร้อย เลยนะคะ แล้วก็ เจ็ดถึงแปด นาทีค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของเทมเป้ที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ สีก็จะเป็นสีเหลืองทองนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาจัดจานเลยค่ะใส่ไว้ในจานนะคะ มันพอมันคลายตัวแล้ว ตัวเทมเป้ก็จะนุ่มลงมานิดหน่อยนะคะ มาดูลักษณะเนยถั่วเลยค่ะ อันนี้จะเป็นรสชาเขียวนะคะ ของภาวินีนะคะ เปิดออกมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อถั่วนะคะ แบบ แล้วก็จะมีรสชาติของชาเขียวชัดเจนมากๆเลยค่ะ ลักษณะเนยถั่วก็จะเป็นแบบ อืม จะเรียกว่าไงดีเขาก็ไม่ ไม่ ไม่แข็งอะค่ะ จะเป็นเนยแบบเนียนๆนะคะ ทานดูแล้วก็เออได้รสชาติเต็มที่เลยนะคะ ของเนยถั่วแท้ๆ แล้วก็เขาไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยค่ะ รสนี้ก็จะเป็นรสเนยถั่วผสมกับรสช็อกโกแลตนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ ความเนียนของเขาก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนดูเลยนะคะปกติทุกคนจะใช้ขนมปังใช่ไหมคะ พี่ลุงก็แทนจากเอาเทมเป้อบนะคะ มาแทนขนมปังค่ะ ลองทาแล้วก็ชิมดูนะคะ ก็เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ กลิ่นก็จะหอมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็รสชาติของเนยถั่วแท้ๆเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เขาไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็ไม่มีสารแต่งกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนี่ชอบมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ทานคลีนนะคะ แนะนำเลยค่ะรสสุดท้ายที่พี่ลุงสั่งมาก็จะเป็นเนยถั่วแบบถั่วรวมนะคะ ก็จะได้ความแบบครีมมี่ครีมมี่ของถั่วนะคะ ใครอยากลองทานพี่ลุงก็ปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกดดูกันได้เลยค่ะ